ยินดีต้อนรับกลับสู่ SmartDrive Thailand ถ้าคุณชื่นชอบเทคโนโลยีล้ำสมัย วิศวกรรมแห่งอนาคตและนวัตกรรมใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดเทคโนโลยีที่น่าจับตามองที่สุดแห่งทศวรรษ จรวดรุ่นใหม่จากอเมริกาที่จะเปิดตัวในปี 2030 และกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการสำรวจอวกาศไปตลอดกาล เมื่อพูดถึงจรวดหลายคนอาจนึกถึง SpaceX ของเอลอน มัสก์หรือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของนาซาแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2030 นั้นล้ำหน้ากว่าที่เราเคยเห็นมาจินตนาการถึงระบบปล่อยจรวดที่รวมเอาความสามารถในการใช้งานซ้ำ ระบบขับเคลื่อนแบบปลอดมลพิษปัญญาประดิษฐ์และระบบควบคุมการบินอัตโนมัติไว้ในเครื่องเดียว นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่มันกำลังจะกลายเป็นความจริง แล้วจรวดรุ่นใหม่นี้คืออะไร มันคือจรวดรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ และระบบขับเคลื่อนด้วยพลาสมาแบบแม่เหล็ก ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ไม่เคยนำมาใช้กับจรวดส่งดาวเทียมมาก่อน ระบบขับเคลื่อน2ชั้นนี้ประกอบด้วยชั้นแรกที่ใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงมีเทนแบบใช้ซ้ำได้ ซึ่งได้รับการพัฒนามาจากเทคโนโลยีของ SpaceX และชั้นที่ 2 เป็นเครื่องยนต์พลาสมาที่ใช้ก๊าซไอออนและสนามแม่เหล็กขับดัน ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากและสามารถเดินทางไกลในอวกาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้จรวดนี้แตกต่างจากที่เคยมีมาคือวัสดุและระบบคอมพิวเตอร์ โครงสร้างของจรวดผลิตจากวัสดุคาร์บอนคอมโพสิตรุ่นใหม่ที่เบากว่าเดิมถึง 50% แต่แข็งแรงกว่าเท่าตัวทุกชั้นของโครงสร้างมีเซ็นเซอร์ฝังตัวที่สามารถรายงานข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังระบบ AI ได้อย่างแม่นยำและนี่แหละคือหัวใจสำคัญ ระบบปัญญาประดิษฐ์ onboard ที่ไม่ใช่แค่เฝ้าติดตามแต่สามารถเรียนรู้ปรับตัวและตัดสินใจได้ทันทีหากเกิดความผิดปกติ เช่นอุณหภูมิสูงเกินหรือวิธีการบินผิดเพี้ยนระบบนี้จะทำการปรับแก้โดยอัตโนมัติ ซึ่งรวดเร็วกว่ามนุษย์หลายเท่า ทำให้ภารกิจปลอดภัยและน่าเชื่อถืออย่างไม่เคยมีมาก่อน ในด้านการนำกลับมาใช้ซ้ำจรวดรุ่นนี้ออกแบบมาให้สามารถนำกลับมาใช้ได้อย่างน้อย 10 ครั้งโดยไม่ต้องถอดเครื่องยนต์ออกมาซ่อมแซมเหมือนเดิม เพราะเครื่องยนต์มีระบบวิเคราะห์และปรับจูนตัวเองในแต่ละภารกิจทำให้ระยะเวลาระหว่างแต่ละการปล่อยจรวดลดลงเหลือเพียง 5 วันเท่านั้น ไม่เพียงแต่ใช้ส่งดาวเทียมหรือสัมภาระเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ในภารกิจแบบต่างๆได้หลากหลายด้วยระบบโมดูลภายในที่เปลี่ยนรูปแบบได้ทั้งสำหรับภารกิจบรรทุกสัมภาระหรือภารกิจมีมนุษย์ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนภายใน 48 ชั่วโมงทำให้ยืดหยุ่นและคุ้มค่ากว่าที่เคยมีมา ที่น่าทึ่งที่สุดคือเรื่องของสิ่งแวดล้อม จรวดรุ่นนี้ลดการปล่อยคาร์บอนลงได้กว่า 80% เมื่อเทียบกับจรวดทั่วไปและระบบขับเคลื่อนพลาสมาแทบจะไม่ปล่อยมลพิษเลย อีกทั้งเชื้อเพลิงยังผลิตจากคาร์บอนที่ดึงมาจากชั้นบรรยากาศ ทำให้แทบไม่มีผลกระทบต่อโลกเลยแม้แต่น้อย ในด้านต้นทุนการส่งของขึ้นสู่วงโคจรต่ำของโลกจะลดเหลือเพียงกิโลกรัมละ 700 ดอลลาร์เทียบกับปัจจุบันที่สูงกว่า 2,000 ดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่าการส่งดาวเทียมการสื่อสารผ่านดาวเทียมและการทำวิจัยอวกาศจะถูกลงและเข้าถึงได้มากขึ้น รัฐบาลสหรัฐอเมริกาและกระทรวงกลาโหมเองก็กำลังให้ความสนใจในเทคโนโลยีนี้ เพราะสามารถนำไปใช้ในด้านความมั่นคง เช่นการติดตั้งดาวเทียมตรวจการฉุกเฉิน การสื่อสารในสถานการณ์พิเศษ หรือแม้แต่การป้องกันวัตถุจากอวกาศ สำหรับคนที่ฝันถึงการท่องเที่ยวอวกาศ จรวดรุ่นนี้ก็เป็นก้าวสำคัญ เพราะการขับเคลื่อนด้วยพลาสมาทำให้แรงจีน้อยลงมาก เหมาะสำหรับผู้โดยสารทั่วไปไม่ต้องมีการฝึกแบบนักบินอวกาศมากมาย และคาดว่าภายในปี 2030 จะเริ่มมีการเปิดขายตั๋วท่องเที่ยวอวกาศเชิงพาณิชย์กับจรวดรุ่นนี้อย่างเป็นทางการ การฝึกนักบินอวกาศก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน เพราะระบบควบคุมโดย AI จะจัดการด้านการบินทำให้นักบินสามารถโฟกัสกับภารกิจในอวกาศมากกว่าการบังคับจรวด ซึ่งเปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ หมอหรือแม้แต่ครูสามารถเดินทางสู่อวกาศได้ สิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะเป็นโครงการนำโดยสหรัฐอเมริกา แต่ก็เป็นความร่วมมือระดับนานาชาติ มีบริษัทจากญี่ปุ่น เยอรมนี และแม้แต่ประเทศไทยก็มีบทบาทในการวิจัยวัสดุและการส่งดาวเทียม ถือเป็นสัญญาณของอนาคตที่การสำรวจอวกาศจะไม่ใช่แค่ของประเทศมหาอำนาจอีกต่อไป แน่นอนว่าเทคโนโลยีใหม่นี้ยังมีความท้าทาย เช่นการทดลองระบบขับเคลื่อนพลาสมาบนโลก การพัฒนา AI ให้ปลอดภัย และการทดสอบระบบใช้งานซ้ำหลายรอบ แต่ข่าวดีคือต้นแบบแรกของจรวดนี้สามารถขึ้นบินและลงจอดแนวดิ่งได้สำเร็จเมื่อเดือนที่แล้ว โดยใช้ระบบ AI ควบคุมทั้งหมดถือเป็นก้าวสำคัญมาก และสิ่งที่ทำให้จรวดนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่มันคือสัญลักษณ์ของอนาคตของมนุษยชาติ เรากำลังมุ่งหน้าสู่การเดินทางที่เร็วขึ้น สะอาดขึ้นและฉลาดขึ้นทั้งเพื่อการสำรวจอวกาศและเพื่อรักษาโลกของเราในเวลาเดียวกัน สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเทคโนโลยีแห่งอนาคต จรวด AI และการร่วมมือระดับโลกนี่คือช่วงเวลาที่คุณไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่จากเรา ที่จะเจาะลึกเรื่องราวของเทคโนโลยี การขับเคลื่อนพลังงานสะอาดและอนาคตของโลกแห่งนวัตกรรม ขอบคุณที่รับชม SmartDrive Thailand แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าอย่าลืมรักษาความอยากรู้ไว้ให้เต็มเปี่ยม เป็นคนที่ฉลาดและขับเคลื่อนไปสู่อนาคตด้วยกัน